วันนี้จะคุยเรื่องอีเริงหรือนางเริง สุนทรภู่ได้แต่งไว้ในนิราศวัดเจ้าฟ้าไว้ว่าชาวบ้านนั้นเป็นอีเริงเพิ่งพระ กระโถนกระทะอ่างโอ่งกระโถงกระถาง เขาวานน้องร้องถามไปตามทาง ว่าบางขวางหรือไม่ขวางพี่นางมอน จะมีคำว่าอีเริงอยู่ด้วย ชุมชนหรือตลาดนางเริงตั้งอยู่ที่ถนนนครสวรรค์เขตดุสิตกรุงเทพมหานครก่อนที่จะมาเป็นนางเริงได้นั้น เดิมเขาเรียกกันว่าอีเลิง และก่อนที่จะมาเป็นอีเลิงนั้นชื่อเดิมก็คือบ้านสนามควายหรือย่านสนามกระบือ หลังจาก คลองผดุงกรุงเกษมได้ขุดแล้วเสร็จเมื่อปีพุทธศักราช สองพันสามร้อยเก้าสิบสาม โดยคลองผดุงกรุงเกษมก็มาบรรจบกับคลองเปรมประชากรทำให้พ่อค้าแม่ค้าทั้งหลายโดยเฉพาะชาวมอญนั้นได้นำโอ่งอีเลิงมาขายกันที่บริเวณตลาดนางเลิ้งนี้กันอย่างหนาแน่น เมื่อเป็นเช่นนี้ ในสมัยรัชกาลที่ห้า เมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า มีนาคมพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสี่สิบสาม พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ห้าได้เสด็จพระราชดำเนินเป็นประธานพิธีเปิดตลาดนางเลิ้งขึ้นเป็นครั้งแรกอย่างเป็นทางการและถือว่าเป็นตลาดบกแห่งแรกของประเทศไทย เพราะฉะนั้นตลาดนางเลิ้งก็จึงมีความเจริญก้าวหน้ามาเป็นลำดับเป็นแหล่งบันเทิงเป็นแหล่งการพนันเป็นสนามม้านางเลิ้งหรือราชตินนามัยสมาคมซึ่งสร้างขึ้นในสมัยรัชกาลที่หก คำว่านางเลิ้งนี้ เปลี่ยนจากอีเลิ้งมาเป็นนางเลิ้งในสมัยที่จอมพลป.พิบูลสงครามเป็นนายกรัฐมนตรีพอฟังว่าอีเลิ้งแล้วฟังแล้วไม่ค่อยจะสุภาพไม่ค่อยจะเพาะหูจึงประดิษฐ์คำขึ้นใหม่เป็นคำว่านางเลิ้งและใช้ในปัจจุบันนี้ คำว่าอีเลิ้ง คือตุ่มหรือโอ่งใบใหญ่ เรียกว่า โอ่งอีเลิ้งหรือตุ่มอีเลิ้งหรือ โอ่งนครสวรรค์ส่วนภาษาถิ่นของชาวอีสานแล้วคำว่าอีเลิ้ง ให้หมายถึงเครื่องดินเผาทุกชนิดถ้าเป็นโอ่งก็เรียกว่าโอ่งอีเลิ้งถ้าเป็นชามก็เรียกว่าชามอีเลิ้ง และคำว่าอีเลิ้งนี้ความหมายโดยปริยายยังหมายถึงใหญ่เถอะทะอีกด้วย ในคำกลอนของสุนทรภู่ที่มีว่า กระโถนกระกระโถนกระทะอากโอ่งกระโถงกระถางนั่นจะมีคำว่ากะ กระโถนสามารถเขียนได้สองอย่างคือกระโถนหรือกระโถนก็ได้กะทะเขียนเป็นกระทะก็ได้ กระถางเขียนเป็นกระถางก็ได้เพราะนั้นวันนี้ก็จึงนำเรื่องเกี่ยวกับอีเลิงหรือนางเลิงมาพูดให้ฟังในที่นี้ก่อนที่จะมาเป็นนางเลิงนั้นเดิมเขาเรียกกันว่าอีเลิงเพราะว่าหมายถึงตุ่มหรือโอ่งใบใหญ่ซึ่งชาวมอญได้นำมาขายกันจนเป็นที่รู้จักในสมัยนั้น ด้วยความปรารถนาดีจากรองศาสตราจารย์ยนต์ชุ่มจิตข้าราชการบำนาญมหาวิทยาลัยราชภัฏหมู่บ้านจอมบึงจังหวัดราชบุรี